วันนี้มาพูดคุยเรื่อง The Marvel เจ๊งยับ นะ หลายสื่อบอกว่ามันเจ๊ง สัปดาห์ที่สองในตาราง Box Office ได้แค่สิบสองล้าน นะครับเปิดตัวสี่สิบกว่าล้าน ผมว่าสาเหตุที่มันเจ๊ง อันนี้วิจารณ์ผมก็ไม่เคยดูยังไม่ไปดูและไม่อยากไปดูด้วย นะ เพราะว่าสาเหตุที่มันเจ๊งคือมัน คนเริ่มเบื่อ หนัง ฮีโร่นะ สองเลย นะครับก็คือ มันอิงซีรีส์เกินไป หนังเรื่องนี้อิงซีรีส์เยอะเลย ฟังจากวิจารณ์จากเว็บต่างๆที่เขาไปดูมาเขาบอกต้องไปดูเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อนต้องไปดูซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องนี้ ถึงจะรู้เรื่อง นั่นมันคน อย่างผมนี่ไม่ดูเลยซีรีส์เนี่ยไม่เคยดูสักเรื่องเลย จึงตัดสินใจไม่ไปดู และไม่รู้สึกเสียดายด้วย นะครับ